เณรยังขาดแคลนข้าวสารอาหารไม่เพียงพอ ได้เดินทางมาขอยืมศรัทธา
สบายดีเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็มาขายของอยู่
มีสีสุขตลอดไป
หน้าวัด อยู่ในวัดเลยจ้า
ใจประทานพรกับคุณพ่อคุณแม่ ใครหนอ ใครหนอ โกทุกโก ขอให้เป็นบุญบารมีหลวงพ่อพระร่วงโรจนาฤทธิ์ได้โปรดดลจิตดลใจประทานพร ขอความอุดมสมบูรณ์พูนสุข อย่าได้อดอยาก อย่าได้ลำบาก อย่าได้ยากจน ขอให้มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้ ทุกภพทุกชาติไป
ทำมาจากอะไร
กับเกิดนะคุณพ่อคุณแม่บุญวาสนาบารมีหลวงพ่อพระร่วงโรจนาฤทธิ์ได้โปรดดลจิตดลใจประทานพร ในฐานะของท่านก็ดี บารมีของท่านก็สูงส่ง ขาดข้าวสารอยู่ 42 ถุงแค่ถุงละ 100 บาท
อะไรนะ
วันนี้ใคร
หยอกเด็ก
ข้าวสารสักถุงเถิดนะ ทานกันทางด้านนี้ขอให้เป็นบุญบารมีข้าวสารสักคนละถุงเถิดนะ ถ้าเณรขาดแคลนข้าวสารอาหารไม่เพียงพอ ถุงละ 100 บาท ขาดข้าวสารอยู่ 42 ถุงเนี่ยขอให้มีแต่ความ
เฉาก๊วยชากังราวนะครับ สังเกตง่ายๆ ครับ เฉาก๊วยชากังราวจะมีตราเม็ดสีเหลืองนะครับ ชื่อว่าเฉาก๊วยชากังราว ไทยรัฐ
ร้อนมากจ้า สาธุชน
ไม่รู้หรือโอท็อปนะครับ ของเราได้รับรางวัลมากมายนะครับ
หนัง
การันตีว่าเฉาก๊วยชากังราวนั้นอร่อยจริงนะครับ ลองแวะชิมและชิมดูนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
โอ้โห วันนี้มีน้ำพุด้วยเหรอป้า
อากาศร้อนๆ
ทุกวันไม่เห็นนะ
นะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไป
มีเกณฑ์ทหารไง
อ๋อ
ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆ
ที่ไม่มีวันธรรมดา
นะครับ เฉาก๊วยชากังราว
มีคน
ของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
อ๋อ
บางคนนั้น
มีอะไรมาลงหรือเปล่า
นะครับ วันนี้เรามีต้นเฉาก๊วย
มีนักร้องดังๆ
วันนี้ยังไม่
ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆ ก็ลองแวะมาชิมก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับ นอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัดนะครับ
สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มก็ไปขายอยู่ในวัดพี่น้องเอ้ย มี FC ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อขนมมาเนาะ เพิ่นเอามาให้แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็ค่อยเงี่ยงแบบได้เป็นเหมือนน้ำตาไหลพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้าทุกคน แต่ว่าเฮากินไปแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ເພາະວ່າຫິວເຂົ້າພໍດີເນາະ ມີ FC ມາແລ້ວເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ ແລ້ວກໍເລີຍກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
อร่อยนะจ๊ะ
อร่อยมากเลยค่ะ ได้ไหมคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ อร่อยมากค่ะ ຈັກເພິ່ນເວົ້າວ່າຈັກເພິ່ນຢູ່ໃສແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍລືມແຫຼະ. ໜ້າກໍໂຍກເຫັນຕາກແດດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍດຳເປັນທຳມະດາ. ກໍຂອບຄຸນເອື້ອຍຫຼາຍໆເດີ ມາເຫັນກັນເນາະ ຖືວ່າເປັນບຸນຫຼາຍເນາະ ມາເຫັນກັນຢູ່ໃນວັດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ້ອງແກ້ມບ๋ຸມກໍຢູ່ແນວນັ້ນແຫຼະ ງອມໆແງມໆນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຂອບພະຄຸນເອື້ອຍຫຼາຍໆ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນເບິ່ງຄລິບແມ່ນ້ອງແກ້ມບ๋ຸມຄູ່ມື້ ເພິ່ນວ່າ. ກໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີເອື້ອຍເດີ. ມາພໍ້ກັນມື້ນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ ເພິ່ນມາທຳບຸນຫັ້ນແຫຼະ. ກໍລືມຊ້ຳ ເພິ່ນບອກວ່າຈັກເພິ່ນຢູ່ໃສ ເຮົາກໍລືມຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ້ອງແກ້ມບ๋ຸມແຮ່ງປະສາດເສື່ອມຕອນນີ້ ທອນເງິນກໍທອນຜິດທອນຖືກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຊິເປັນຮອບທ່ຽງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດແດດ ແດດ ແດດແຮງພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນວັດນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຢາກເຂົ້າໄປເລາະຢູ່ດຽວນີ້ນະ ເພາະວ່າໄປເລາະກໍເລາະບໍ່ໄດ້ເນາະ ຍັງຄາຂາຍຂອງ. ຄັນບໍ່ຕອນເຢັນໆ ແມ່ນ້ອງແກ້ມບ๋ຸມຊິໄປເລາະເບິ່ງ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຊິມີງານ ເຂົາເຈົ້າເອົາພະເອົາຫຍັງລົງມາ ແລ້ວກໍມີນ້ຳຜອກນ້ຳພຸຫຼາຍຈຸດຫຼາຍໝ່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳພຸນະກໍເຢັນ ຄືຊິເຢັນດີເນາະ ຮ້ອນໆແນວນີ້.
ປ້າ ນ້ຳພຸມີສອງສາມແຫ່ງພຸ້ນໃດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນບໍ່ກວດເນາະ ຊາເຮົາແນມໄປນະ ກໍຊິມີຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຊິເປັນງານເນາະ ຊິມີຫຍັງແລ້ວມາລົງນີ້ນະ ສ່ຳຊິມ່ວນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນສ່ຳຊິຫຼາຍ. ແມ່ນ້ອງແກ້ມບ๋ຸມວ່າແນວໃດເດ້ ກັບແມ່ນ້ອງອາເນີຍນີ້ຊິຢຸດບໍ່ ຫຼືບໍ່ໄດ້ຢຸດ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າເຈ້ຊິຢຸດຈັກມື້. ຄັນຢຸດກະຊິໄປຫາເລາະເບິ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນເປັນຊຸມຊົນ ຄົນມັນຫຼາຍຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ວັດກະສັກສິດເນາະ ວັດພະຫຼວງສັກສິດແຮງ ຜູ້ໃດມາກະຄືຊິວ່າບຸນຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໃດຊິໄດ້ມາຢູ່ແຖວນີ້ກະເນາະ. ໄດ້ມາທ່ຽວມາໄຫວ້ກະບຸນຫຼາຍ ບຸນຫຼາຍແຮງ. ໃຫ້ແມ່ນ້ອງອາເນີຍໄປຊື້ນ້ຳມາກິນ ຄືຍັງບໍ່ມາຢູ່. ຕອນນີ້ກໍຫິວນ້ຳແຮງເລີຍເນາະ ນາງສາແຮງອີ່ຫຼີ. ຮ້ານໝ່ອງເຮົາຢູ່ກໍຕິດກັບກາເຟເມຊອນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຄົນຂາຍເນາະ ຂາຍຫວ່າງນີ້ຍາມມື້ເຊົ້າປະມານ 10 ໂມງ 11 ໂມງ ເຂົາເຈົ້າຊິມາໄລ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ข้าวเหนียวหมูพวงค่ะ อร่อยนะคะ ພີ່ນ້ອງ ຕອນສວຍໆມາ ຕອນບ່າຍໆມາ ຄົນງຽບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງຽບແຮງ. ແມ່ນ້ອງແກ້ມບ๋ຸມກໍນັ່ງເຮັດຄອກມອກຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດກໍແດດແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນທ່ຽງໆມາບໍ່ມີຮອດຄົນພີ່ນ້ອງ ຕອນເຊົ້າແດ່ຫຼາຍເນາະ ກໍຕອນແລງ.
ตอนแลงก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ซอยกลาง ข้างนั้นก็เป็นตลาด ข้างทางเฮานั่งก็เป็นตลาด ตลาดสองข้างเนาะ ทางอยู่ทางกลางพี่น้อง รถก็หลาย เวลาคนเดินน่ะก็หลาย งานองค์พระก็สิเป็นงานพี่น้องจ๋า เอาเลยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกะสิขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อ สบายดี